มาน้ำท่วมครับ ลองดูครับ Newกบยางศรพิษ เดี๋ยวซูมมา โดนเลยครับ ลุกขึ้นพอดี อาจอยู่ไกลๆนู่นนะครับ น่าจะเห็นอยู่นะครับ ผมยืนขึ้นพอดีครับเมื่อกี้ เต็มเต็มปากครับ แป๊บนึงนะครับผม กบยางศรพิษนะครับ อุ้ยดินจัง ครับ Newกบยางศรพิษครับผม ช่อนนานะครับ ใสปลาเค็มครับผม เต็มเต็มปากนะครับ นี่เป็นหมายคลองธรรมชาติ เป็นหมายนานะครับ ไม่ใช่คลองธรรมชาติ คลองอยู่ฝั่งนู้นครับ น้ำมันล้นออกมา ครับ ล้นนาออกมาลองตีดูนะครับ ปลาออกมา หาวางไข่นะครับ ในเรื่องครับ Newกบยางศรพิษนะครับ สกิดเป็นตายจากค่ายจำนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม เด็ดจริงตัวนี้ครับผม สุดยอดนะครับ ปลานานะครับ น้ำท่วมนานะครับ ตรงนี้เป็นช่องน้ำไหลลงมานะครับ คลองส่งน้ำอยู่ฝั่งขวามือนะครับ น้ำล้นออกมา Newกบยางศรพิษนะครับผม หมายเดียวโดนเลยครับ นะ หมายเดียวรู้เรื่องครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ แดดกำลังออก <laughs> ร้อนมาก ครับผม New กบยางศรพิษนะครับ เต็มสองขอเลยครับ กับปลานานะครับไซส์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ไซส์ปลาเค็มนะครับผม ครับรู้เรื่องนะครับ หมายเป็นหมายนานะครับนะครับนาน้ำท่วม น้ำท่วมครับตรงนี้มันเป็นน้ำไหลลงมานะครับจากคลองส่งน้ำฝั่งขวานะครับ หมายเดียวรู้เรื่องนะครับ New กบยางศรพิษนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ New กบยางศรพิษครับสีแดงครับตัวนี้ ครับสกิดเป็นตายครับ จากค่ายจำนะครับ สุดยอดมากครับผม